พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงตั้งพระราชฤทัยมั่นที่จะสืบสานแนวพระราชดำริกองทุนแม่ของแผ่นดินเพื่อเป็นทุนตั้งต้นแห่งคุณความดีขยายต่อไปในหมู่บ้านชุมชนเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับชุมชนไทยตลอดไปอย่างต่อเนื่องค่ะ
เสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคาร Challenger ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีทรงเป็นประธานในงานมหกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.กระทรวงยุติธรรมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการจัดพิธีรับมอบเงินพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดินมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์แก่เลขาธิการปปส.เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ด้วยทรงห่วงใยปัญหายาเสพติด ต่อมาสำนักงานปปส.นำพระราชทรัพย์พระราชทานดังกล่าวสมทบกับงบประมาณแผ่นดินจัดตั้งเป็นกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจรวมศรัทธาผสานความสามัคคีให้มาร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยพลังของคนในหมู่บ้านชุมชนเอง โดยในครั้งนี้ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงเป็นศูนย์รวมจิตใจและพระราชทานเงินขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินแก่หมู่บ้านชุมชนเพิ่มขึ้นในปีนี้จำนวน หนึ่งพันห้าสิบสาม แห่งรวมทั้งสิ้น สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ แห่งผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นผู้แทนหมู่บ้านชุมชนเพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นขวัญกำลังใจและเป็นทุนตั้งต้นแห่งความดีงามในการพัฒนาและต่อยอดเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยพลังของคนในหมู่บ้านชุมชนซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำรัสชื่นชมถึงการแก้ไขปัญหายาเสพติดที่ชุมชนต้องมีความมั่นคงและเข้มแข็งและดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันความว่า
การจะแก้ปัญหานี้ ได้อย่างยั่งยืน ต้องสร้างชุมชน ให้มีความมั่นคงเข้มแข็ง ให้สมาชิกในชุมชน มีความเข้าใจเรื่องยาเสพติด มีส่วนร่วมในการป้องกัน และแก้ไขปัญหา ตลอดจนมีความเมตตา ปรารถนาดีต่อกัน พร้อมที่จะช่วยดูแล ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างเต็มใจ ข้าพเจ้าจึงมีความชื่นชม ที่โครงการทุน แม่ของแผ่นดิน ได้รับ และดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อเสริมสร้าง ความเข้มแข็งของชุมชน มาโดยตลอด ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ปฏิบัติงาน และสมาชิกในชุมชนทุกคน ได้ร่วมแรงร่วมใจกันป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อสนองพระราชปณิธาน ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยให้มีความเจริญและร่มเย็นเป็นสุข
เหนืออื่นใด พระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดจากการพัฒนาพื้นที่บนดอยสูงได้พลิกฟื้นไร่ฝิ่นกลายเป็นพืชเศรษฐกิจนานาชนิดได้รับการสืบสานรักษาและต่อยอดโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตลอดทั้งพระบรมวงศานุวงศ์เพื่อยังประโยชน์สุขแก่อาณาราษฎรให้สืบเนื่องไปไม่สิ้นสุด ดังปรากฏภาพความสำเร็จพระราชกรณียกิจผ่านนิทรรศการต่างๆซึ่งจัดขึ้นภายใต้แนวคิดรวมศรัทธาสืบสานพัฒนาประชาร่มเย็น
พระองค์ท่านก็ทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นเงินฝันถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินเพื่อให้หมู่บ้านชุมชนนำไปใช้ในการพัฒนาความสุขความเจริญให้กับหมู่บ้านชุมชนพร้อมกับดูแลลูกหลานให้ปลอดภัยจากยาเสพติด
เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินทั้งจังหวัดทั้งประเทศขอแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านโดยการนำพระปณิธานของพระองค์ท่านที่ท่านมีความประสงค์จะให้หมู่บ้านให้เยาวชนปลอดภัยจากยาเสพติด
ถึงวันนี้นับเป็นเวลากว่าสองทศวรรษจากพระราชทรัพย์พระราชทานจะตั้งเป็นกองทุนแม่ของแผ่นดินสื่อถึงความห่วงใยที่แม่ของแผ่นดินมีต่อปวงชนชาวไทยตลอดมาและมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเป็นดั่งพลังของแผ่นดินรวมศรัทธาสืบสานพัฒนากองทุนแม่ของแผ่นดินสร้างประโยชน์สุขประชาร่มเย็นสืบไป
พระราชกรณียกิจนานับประการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้สะท้อนถึงพระมหากรุณาธิคุณและพระเมตตาเพื่อทรงดูแลทุกสุขของปวงสกนิกรชาวไทยให้มีความมั่นคงในอาชีพและความเป็นอยู่ที่ดีใต้ร่มพระบารมีอย่างยั่งยืนตลอดไปสวัสดีค่ะ